พบกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปเก็บ เมล็ดดอกป๊อปปี้นะคะวันนี้ เพราะว่าเขาเริ่มแห้งแล้วค่ะ ก็จะเก็บไว้ไปเพาะทำเป็นพันธุ์ปลูกเป็นไม้ประดับปีหน้านะคะ มีสีแดงแล้วก็สีชมพูนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเห็นไหมคะนี่มาถึงแล้ว นี่ โอ้ยฟังนะคะ มีหลายเมล็ดมากๆเลยค่ะ เมล็ดของป๊อปปี้จริงๆแล้วเขานิยมเอาไปใส่ใน ขนมปังด้วยนะคะก็จะโรยหน้าขนมปังแล้วก่อนที่เขาจะอบเข้าเตานะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บเมล็ดพันธุ์ดอกป๊อปปี้กันนะคะ เอาไว้ปลูกปีหน้าค่ะ มาเก็บด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ช่อดอกของป๊อปปี้ก็ได้แก่แล้วนะคะ มันก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในฟังเสียงนะคะ นี่นะคะ เราก็จะตัดเอาดอกของเขานะคะที่เหลือนะคะ ก็ไปสะบัดสะบัดออกเอาเมล็ดเนาะ เห็นไหมคะเยอะเลย เดี๋ยวปีหน้านะคะ เขาก็ต้องเกิดมาแบบนี้แหละค่ะเยอะเหมือนกันเนาะ ป๊อปปี้จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเขาเกิดเองตามธรรมชาตินะคะไม่ได้มีใครมาปลูกไว้นะคะปลิวมาตามลมตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกปีเขาก็ โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ จะมีช่อสีชมพูอยู่ไม่กี่ช่อนะคะไม่กี่ต้นแต่แมวก็ไม่แน่ใจเนาะ ก็เอาเป็นว่า เก็บไปแล้วกันค่ะ นี่ ถึงเขาจะเป็นช่อแห้งเขาก็ยังสวยอยู่นะคะ อุ้ย โอ้ย นี่นะคะ ดอกป๊อปปี้นะคะ เวลาที่เขาแห้งก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ เราก็จะ ตัดเอา ช่อดอกแล้วก็ไปเคาะเอาเมล็ดนะคะ นี่ เดี๋ยวไปเก็บด้วยกันเลยค่ะ ฤดูหนาวเขาก็ไม่ตายนะคะ เพราะว่า หัวของเขาก็อยู่ใต้ดินเนาะ พอถึงปีหน้าช่วงฤดู ใบไม้ผลิเขาก็จะ แตกกอขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นป๊อปปี้นี่เป็นดอกไม้ที่ ทนร้อนทนหนาวมากๆเลยนะคะ